กุ้งมังกรเนี่ยขายกุ้งมังกรตัวตัวเท่าไหร่กุ้งมังกรตัวหนึ่ง
ขายกุ้งมังกร ตัวหนึ่งก็ประมาณ สองพันห้าร้อย
โอ้
โอ้ย
ยไม่มีใครกินหรอกค่ะคนแถวนั้นเขากินน้ำเต้าหู้กันสิบห้าบาท
เออ
ใครก็จะมากินสองพันห้าสามพันห้า
มันแพงนะมันแพง
แล้วอีฉันก็งงค่ะเขาบอกเขาขายกุ้งมังกรจะขายแล้วก็ขายสิคะจะขายกุ้งก็ขายกุ้งขายมังกรก็ขายมังกร
เรา
เออ
ไม่บอกขายมังกุ้งมังกรแล้วคนจะซื้ออะไร
มันชื่อมันค่ะชื่อมันชื่อว่ากุ้งกุ้งมังกร
เป็นเป็นชื่อของกุ้งครับคุณป้าครับชื่อของกุ้งครับไม่ได้ไม่ได้เป็นกุ้งกับมังกรสองอย่างไม่ใช่อย่างนั้น
ก็เห็นวางอยู่สองตัวเนี่ยเป็นเดือนแล้วเป็นพี่ใครจะซื้อเลย
เวลาคนเขาซื้อไปคุณป้าก็ไม่เห็นค่ะคุณป้าขา
ร้านเปิดกี่โมงครับร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดแปดโมง
ปิดนะฮะ
แปดโมงห้านาที
น่ะเห็นไหม ดิฉันมาสายแค่สิบนาทีไม่เจอแล้ว
อย่างน้อยหนูก็เปิด
ก็ ก็เขาขายหมดแล้วไงพอขายปุ๊บคนมาซื้อเลย
ไม่ได้ดิฉันต้องการให้ที่ของดิฉันอะไรอีกอะ
อ่าซื้อเลย
เจ็บคอ
เจ็บคอ
อาเจ็บคอต้องมีน้ำเอาน้ำน้ำน้ำขอน้ำสักหน่อย
น้ำอ่ะ
ขอน้ำดูแลลูกกันด้วย
ไหม
เอาเอาตีนล้วงคอไหม
ไปก็น้ำมา
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด